สมัยตะกี้ พวกเฮานี่สมัยตะกี้เป็นเด็กน้อยเนาะเขาเจ้าบ่ทันได้มีรถเกี่ยวบ่ทันได้มีหยังอะนะเป็นเด็กน้อยอยู่ก็ต้องแบบไปเกี่ยวมือ
อ่า เออ
แล้วก็สีรถนี่แหละรถสีรถหยังธรรมดานี่แหละแล้วก็
อ่า อ่า
จังหวะที่เฮาขนสอบเขาที่สิกลับบ้านนี่มันต้องมีคนนอนเฝ้าเขาพร้อม
อ๋อเออ
เพราะว่า ไปเบิดทุกคนบ่ได้เด้เขาสีใหม่ๆนี่100
แม่น
200สอบนี่ถูกลักเด้
แม่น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 
เฮาต้องเฝ้าเขาผู้นึง
อ่า
แล้วก็คนขนก็เป็นอีกแก๊งนึงขนไปเอาไปขึ้นเหล้าไปขึ้นหยังสินะเฝ้าผู้เดียวได้แต่ว่าคนน่ะคนต้องคน3
อ่า อ่าอ่า แม่น
4 5คนจังซี่แหม
อ่า
ข่อยก็เลยอาสาเป็นคนเฝ้าเขา
เว้ย
ข่อยก็เลยนอนเฝ้าเขาทั้งเถียงทั้งหยังนะแล้วมื้อนั้นเป็นมื้อที่สีเขาแล้วเขาเจ้าก็เลยแบบเฮ็ดแนวกินเลี้ยง
อ่า
กันเจ้าที่เจ้าทางนะ
เลี้ยงเจ้าที่
แม่นแล้วประเด็นคือแบบพวกกะหรี่ปั๊บพวกหยังมันถูกบีบเป็นห้อยเป็นห้อยเป็นห้อยแหมพี่จังหวะที่แบบ เขาเจ้าเอาลงมาจากหิ้งอะนะ
อ่า เว้ย
แต่ว่ามื้อนั้นข่อยนอนเฝ้าเด้ข่อยก็เลยนอนเฝ้าคราวหนึ่งลมมากคือจังฝนสิตกหน้าข่อยเลยโทรมาบอกว่าเฮ้ยนอนเฝ้าเด้อมื้อนี้หน้าบ่ได้เข้าไปแล้วลมมันแห้งหลาย
อ่า อ่า อ้าว อ่า
ข่อยนอนผู้เดียวอะคืนนั้น
อืม
ตอนแรกเข้าใจเฮากับแบบคนนอนหน้าเนาะเฮาก็บ่ได้คิดหยังคักนะ
อืม อืม
ก็เลยนอนเฝ้าเรื่องปกติคราวหนึ่งลมวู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 มาคือจังแบบมีเสียงคนแล่นอยู่เทิงเถียงหน้าแหม
อ่า
ตึกตัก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 คือจังแบบเอาหยังน้อบาดนี้มาหั่นดอก
อืม
ข่อยก็เลยแล่นออกไปข้างนอกบ่เห็นไผเด้
อ่า
บ่เห็นไผเด้แต่ว่าก็มีเสียงแว่วๆออกมาแบบมาพี่มาพี่
เว้ย
ตอนนั้นแหละข่อยกวดสายหางตาไปแบบอยู่หน้าเถียงอ่ะ
เออ
เออ
เป็นคนขาวๆแหมกวักสองมือแหมมาพี่มาพี่มาพี่มัน
อืม เออ
เว้ย
อู้จานอู้พี่เบิ้ง
ขนลุก
ตากแดดตากแดดใหม่เบิดเลยนี่ ขนลุก
กำลังสิย่านอยู่แล้วเอากลับมามาพี่มาพี่ขาวขาว
ขนลุก แล้วที่นี่ข่อยก็เลยแบบบ่ไหวข่อยเลย กูพอแท้กูถือแท้จังได้กับผีแท้แน่นอนข่อยก็เลยแล่นเข้าห้องแม่สายสิญจน์พระหยังข่อยเอามากอดมัดไว้เบิด
เจ้าที่แท้แม่นบ่ อ่า
ข่อยนอนฟังเสียงมาพี่มาพี่เบิดคืนน่ะ
เบิดขึ้น
อืม
แม่นตื่นเช้าขึ้นมาเท่านั้นแหละข่อยกั้นใจถอดสายสิญจน์ถอดหยังออกเปิดประตูออกไปโอ้พี่เอ้ย
อ่า เจ้าที่
ผี
กระสอบซุปต่อ เถือกล้มแล้วมันกวักกู
อ่ะกู
กระสอบเหลือแหม
เออ
แล้วเอาไปซุปต่อไปแล้วมันถือกล้มมันมาพี่มาจินตนาการกูฟังเสียงเมง
เออ เออ
บัดเท่านั้นล่ะกูจับผ้าทั้งเถียงสับต่อนั้นสุมเลยอ่ะ
เออเห็นบ่ล่ะมันเครียดเนาะ
ของเนี่ย
กูเราบอก
คนอ่ะ
กูเครียดแห้งอ่ะ
เอากูมี
ก่อนมึงเบาต้นๆน่ะบักกลางๆมันเริ่มบูดขึ้นบูดขึ้น
มันยาน
เพราะมันต่อสุดจังน้อยเนี่ยยิ้มเปื่อยเลยเด้อ
เออ จังน้อยมันสิย่างมาเตะปากมึงพุ่น
ตอนแรกนั่งอยู่มองคุณเลย
บ่กูมี
เอ้า
อยู่บ้านป่าเลย
นี่
เฮ้ย
มองห้องพักเลย
มึงฟัง อ่า
เรื่องมึงขี่นะ
บ่
ขี้แค่ถุงอะนะ
อยู่บ้านป่าปึ๊บ
อ่า